วันนี้อยากจะพามาดูอีกด้านหนึ่งของธุรกิจที่หลายๆคนน่าจะคิดว่าน่าทำมากๆเลยในช่วงที่เศรษฐกิจกลับมาเติบโต มีเรื่องของการท่องเที่ยวที่กำลังบูมเนาะแล้วก็ช่วงนี้หลายๆคนก็อยากจะใช้รถแต่ว่าไม่อยากจะซื้อเอง เราก็เลยชวนคนที่ทำธุรกิจรถเช่าเอ่อและเกี่ยวข้องกับรถยนต์มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับผม คุณเป็นใครครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมชื่อโมครับทิติพัฒน์ครับ เคยทำเกี่ยวกับบริษัทรถเช่ามาก่อนครับ ตอนนี้ก็ทำซื้อขายรถมือสองครับพี่เอง
เบสิกเรื่องแรกก่อน ธุรกิจรถเช่าเนี่ยมันมีกี่รูปแบบยังไงทำอะไรได้บ้าง หรือมีแค่เฉพาะในท่องเที่ยวที่เราสามารถทำได้
จริงๆธุรกิจรถเช่าอะครับเอ่อเป็นธุรกิจที่อยู่มานานละสำหรับสำหรับเมืองไทยแล้วก็จริงๆทั่วทั้งโลกด้วยเอ่อจริงๆตอนนี้ก็จะมีผู้เล่นขายใหญ่ๆรายใหญ่ๆเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่แต่ถ้ารถเช่าหลักๆที่ผมอยากแบ่งเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามแบบด้วยกันก็คือรถเช่ากลุ่มระยะสั้นระยะสั้นเนี่ยจะเป็นกลุ่มเหมือนแบบท่องเที่ยวเหมือนเราไปเที่ยวเมืองนอกเที่ยวภูเก็ตเชียงใหม่เราต้องการหารถเช่า
ได้ อืม
ใช้แค่สำหรับทริปนั้นๆอาจจะ สามสี่ วันหรือแม้กระทั่งวันเดียวก็ตามส่วนที่สองเนี่ยก็คือรถเช่าองค์กรอันเนี้ยเราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วสำหรับคนที่อยู่ในบริษัทใหญ่ๆประจำตำแหน่ง
อือหือ
รถผู้บริหารรถเซลล์ส่วนที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่คิดว่ากำลังเกิดจะเป็นกลุ่ม Exotic Car
เช่าเช่นอะไรนะ Lamborghini เอาบางทีเช่าเอาผาดนู่นนี่นั่น
อ่า รถหรูรถพรีเมียม บี เอ็ม Benz ก็บางคนอาจจะอยากจะเช่าแค่แบบเสพ experience รถคันนั้นในโอกาสพิเศษต่างๆอะไรเป็นต้นนะครับอืม
อ่าโอเคมีสามแบบเออกว้างกว่าที่เราคิดเนาะรถเช่าประเภทแรกระยะสั้นอันเนี้ยเออลักษณะของธุรกิจมันเป็นยังไงแล้วมันเหมาะกับใครที่จะพิจารณาทำแบบธุรกิจรถเช่าแบบนี้
ก็รถเช่าระยะสั้นเนี่ยจริงๆก็สำหรับผมผมว่าเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในจุดที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนิดนึงอาจจะมีพื้นเพหรือมีบ้านอยู่ตามต่างจังหวัดแล้วก็เหมือนเหมือนอยากจะหาอะไรทำก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับรถเช่าที่เสริมกับรีสอร์ทตรงนั้นหรือกับพื้นที่เช่นเชียงใหม่เงี้ยครับในสถานที่ที่เราไปแล้วมันเหมือนมันไกลอ่ะเราต้องบินไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพื่อความสบายของคนเวลาไปทริป
อ๋อเราอย่างนี้เราอยู่อยุธยาอย่างเงี้ยทำรถเช่าไม่ดีอะครับ
ผมว่ามันใกล้กรุงเทพมากไปหน่อย
อ่าคีย์หลักคือตลาดไม่มี
อ่า
demand จากตรงนี้
ใช่
มันต้องไกลระดับหนึ่งที่ทำให้คนต้องลงเครื่องไปไม่มีรถยนต์ใช้ขับทีเนี้ยมันต้องใช้เงินทุนเยอะไหมในการมาทำตรงนี้
อ่ะ ทุนก็ต้องมีค่ารถคันหนึ่งละถูกต้องแล้วครับมีมีค่ารถมีเงินทุนประมาณหนึ่ง
อืม
สำหรับรถยนต์คันสองคันผมว่ากำลังดีสำหรับเอส
ซึ่ง
เอ็ม อี เล็กๆนะเริ่มต้นก่อนเนี่ยครับ
ซึ่งตรงนี้เราสามารถจะผ่อนได้ไหม
ผ่อนได้ผ่อนได้
หลักก็คือเราต้องไปทำการซื้อหรือเช่าซื้อรถก็คือผ่อนนะเนาะเอารถมาเพื่อมาทำธุรกิจตัวนี้อาจจะเริ่มจากจำนวนน้อยๆหน่อยประมาณหนึ่งโอเค
ใช่ครับหรือมีรถของตัวเองอยู่แล้วที่ผ่อนหมดแล้วและอยากมาปล่อยเช่าระยะสั้นเนี่ยสามารถ
แล้วตอนนี้มองต่อที่ผมสงสัยเองว่าแล้วการเลือกรถมาให้เป็นรถเช่าควรเป็นรถใหม่หรือรถเก่าและควรเป็นรถยี่ห้อดังหรือรถอะไรก็ได้
ผมแนะนำให้เป็นรถที่ไม่จุกจิกอะไหล่ซ่อมเร็ว
อืม
เวลามีปัญหาปุ๊บคือเราสามารถจะเอารถคันนี้กลับไปเพื่อปล่อยเช่าต่อได้ให้เร็วที่สุด
เข้าอู่แป๊บหนึ่งออกเลย
ใช่
อ่าแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วมันควรจะต้องเป็นรถที่ไม่เก่าเกินไป ก็คือรถใหม่ดีที่สุดยิ่งใหม่แค่ไหนก็คือโอกาสที่รถจะพังน้อยลง
อ๋อมันเริ่มอย่างนั้นเลย
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเราอยากจะฟุ่มเฟือยแต่มันเหมาะกับธุรกิจประเภทนี้ที่ต้องเน้นในการเวียนรถ
ถูกต้องธุรกิจเนี้ยคุณจะรอดได้ก็คือต้องเหมือนแบบเวลาที่เราขายรถออกมันคือจะเป็นกำไรที่แท้จริง
อืมยังไงนะ คือเราเอารายได้จากการเช่าไม่ใช่เหรอ <laughs> เออ
รายได้จากการเช่าเพื่อเหมือนแบบจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆค่าผ่อนรถค่าใช้จ่ายต่างๆเสร็จปุ๊บพอครบอายุประมาณ
เออ
สามถึงสี่ ปีปุ๊บรถมันถึงแบบถึงกำหนดอะครับมันก็ขายตัดขายปุ๊บนั่นคือเงินที่เราจะได้กลับมาจากกำไรทำธุรกิจตรงนี้
อ๋อคือ
พอพอ get idea ใช่ไหมครับพี่
คือค่าขายต่ออะถึงจะเป็นตัวตัดสินว่าสรุปแล้วทำธุรกิจเนี้ยเจ๊งไม่เจ๊งเพราะไอ้ค่าเช่าที่เราคิดไปคือเรากะว่ารถคันนี้น่าจะผ่อนน่าน่าจะขายต่อได้เท่าไหร่เราถึงคิดราคานี้
ใช่ ประมาณนั้น ประมาณนั้นครับ
เนี่ยหรออืมนั่นเป็นเหตุผลที่ออกมาแล้วเนี่ยบริษัทรถเช่ามักจะเลือกรถที่มีความสะดวกในเรื่องนี้เป็น business model ของเขา
อืม ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นั่นเอง
ถูกต้อง
แล้วการกำหนดค่าเช่าอ่ะเราควรจะคิดยังไงถูกๆให้มันออกไปเยอะๆดีไหม
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาคิดเป็นไซส์ไซส์รถเนาะก็แล้วแต่ขนาดรถได้
เป็นลักษณะของรถที่เหมาะกับการใช้งานรอบนั้นมากกว่า
ใช่กี่ที่นั่ง
อันนี้ห้าที่นั่งเล็กใหญ่ใส่กระเป๋าได้ไหม
เจ็ดที่นั่งอะไรอย่างนี้กลุ่ม Veloz กลุ่มพวกแบบรถ เอ็ม พี วี ที่เป็นเจ็ดที่นั่งเริ่มมีราคาที่ปล่อยดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เพราะว่าถ้าเขาไปทริปหลายคน
ใช่
เช่นอาจจะห้าคนก็เถอะ แต่มันใส่กระเป๋าได้
ใช่
หรือหกคนแล้วยังมีที่เหลือนิดนึง
ใช่ ครับ
อ๋อก็เป็นตลาดที่กลายเป็นเออชาร์จราคาได้สูงกว่าแบบที่เป็นรถห้าที่นั่งเก๋งทั่วไป แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่จังหวัดท่องเที่ยวอ่ะเช่นเราไม่ได้อยู่ภูเก็ตไม่ได้อยู่กระบี่เราจะเปิดธุรกิจรถเช่าได้ไหม
อาจจะเป็นกลุ่มจังหวัดเมืองรองครับแต่ก็เมืองรองอย่างน่านก็ไหวนะครับเพราะคนส่วนมากก็คือท่องเที่ยวเวลาอยากไปต่างจังหวัดอยากไปภูเขาเงี้ยเขาก็อยากจะเช่ารถออกไปนิดนึงต้องพูดตรงๆว่าประเทศไทยเนี่ยขนส่งมวลชนยังเข้าไม่ถึงอีกเยอะสำหรับตลาดเมืองรอง
อืม เฮ้ย point นี้น่าสนใจ คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ขนส่งมวลชนไม่ดีเนี่ยธุรกิจนี้ยังอยู่ได้ แต่ถ้าขนส่งมวลชนดีเมื่อไหร่สมมติรัฐบาลเกิดอยู่ๆเปลี่ยนใจเลยพลิกเลย
ถูกต้อง มีรถไฟ
ทำรถเมล์รถไฟกันตุ้มๆธุรกิจนี้น่าคิด
ใช่ ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้มาเป็นทริปสั้นๆอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่ยาวขึ้นนิดนึงลักษณะประเภทธุรกิจนิดนึงว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่ปล่อยเป็นรายเดือนกลุ่มที่เป็นต่างชาติที่อยู่แบบระยะยาวมากขึ้นกว่าการที่ไปอยู่แบบสามวันเจ็ดวันหนึ่งวันเลยใช่ครับ
อ๋อ อ่าประเด็นสำคัญคือจริงๆตลาดแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ก็อาจจะมีกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกัน
ถูกต้อง
เราก็ควรจะศึกษาตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยไปเลือกว่าเราจะเอารถรุ่นไหนแบบไหนที่เหมาะกับตลาดนี้แล้วถึงจะเป็นเรื่องของราคา
ไหน ใช่ครับ
อันนี้มาต่อรถเช่าประเภทที่สองรถเช่ารายประจำหรือรถเช่าบริษัทอ่าองค์กร
องค์กร ครับผม
ครับอันนี้ลักษณะของธุรกิจเขาเป็นยังไงแตกต่างจากอันอื่นยังไง
น่าจะเป็นกลุ่มที่มีจำนวนเยอะที่สุดในประเทศไทย
อ๋อไม่ใช่กลุ่มแรกด้วยซ้ำการทำธุรกิจของรถเช่าแบบสำหรับบริษัทเนี่ย
ครับ
มันมันเป็นยังไงบ้างรถที่เขาเลือกลักษณะของที่เขาต้องการจะเป็นยังไงแล้วการที่จะทำธุรกิจให้กำไรต้องทำยังไง
ส่วนมากกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ลูกค้าจะเป็นคนสั่งออเดอร์เรามาเองครับว่าเขาต้องการรถรุ่นนี้ใช้กี่ปีสีอะไรสเปคไหน
คือบอกมาเลย
บอกมาเลยลูกค้าจะบอกมาเลยว่าลูกค้าอยากได้อย่างเงี้ยเราคำนวณแล้วตกต่อเดือนเราคิดเขาเท่าไหร่ส่วนที่ยากจะเป็นส่วนในการว่าเราจะกะเกณฑ์เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆระหว่างทางเราอะถูกต้องแค่ไหนแม่นยำแค่ไหนและปลายทางคือเราขายรถคันนี้ได้กี่บาท
สรุปคือทำธุรกิจตัวนี้จะได้กำไรไหมก็คือขึ้นอยู่กับปลายทางอยู่ดีอย่างงี้ป่ะ
ถูกต้อง
ก็คือขายรถได้เท่าไหร่มันก็จะไปถัวกับค่าเช่า
ใช่ เพราะค่าเช่าที่ลูกค้าจะจ่ายให้เราก็คือค่าใช้จ่ายที่เราเอาไปผ่อนรถหนึ่ง
อืม
สองคือค่าประกันภัยต่อปีค่าภาษีนั่นคือจะเป็นกำไรที่เราเห็น
นั่นเท่ากับว่าเราจะเอาชนะลูกค้าได้ก็ต้องให้ลูกค้าเช่าถูกที่สุดมันถึงจะชนะถูกป่ะเพราะลูกค้ากำหนดสเปคมาอยู่แล้วว่าต้องการรถคันนี้มันคือการแข่งที่ราคาแล้วอะเพราะสินค้าเหมือนกัน
ใช่ บางเจ้าเขาก็เลือกด้วยการที่แบรนด์ที่น่าเชื่อถือ service บริการหลังการขาย
อ๋อ อาจจะไม่ใช่เรื่องราคาอย่างเดียวความมั่นคงขอ่งแบรนด์ความน่าเชื่อถือการบริการที่ดีคือรถมีปัญหาเปลี่ยนเร็วซ่อมเร็ว
ใช ถูกต้องครับ อ่ามีรถมีรถมีรถสำรองให้เขาไหม
สลับให้ได้ ถ้าจะทำตัวนี้ควรมีเงินทุนเท่าไหร่แล้วมันเป็นธุรกิจที่เหมาะกับใครครับสำหรับรถเช่าองค์กร
จริงๆธุรกิจประเภทนี้เหมาะกับกลุ่มประเภท dealer รถ
อ่าเขาต้องถือรถอยู่แล้วเยอะอยู่แล้ว
ถูกต้อง อยู่แล้วใช่ครับ
ที่ดินต่างๆก็พอจะมีที่เก็บรถ
ถูกต้องครับ
อืม
แล้วก็ service ต่างๆก็สามารถ service ที่ตัวเองได้
ก็เข้าศูนย์ตัวเองก็อาจจะลดต้นทุนในการบริหารงาน
ครับ ซึ่งเลยบอกว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่ขาใหญ่เขาค่อนข้างคุมกันนิดนึงแบบเหมือนแบบตอนนี้ทุกวันนี้ก็คือเจ้าใหญ่ๆคุม
เป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจเป็นเครือของอาณาจักรธุรกิจยานยนต์
อาณาจักรอยู่แล้วใช่เพราะมีต้นน้ำซื้อรถกับ
อ่า
dealer ตัวเองได้ราคาพิเศษอะไรก็ว่ากันไปตามแต่ล็อตหรือนะครับแล้วก็ปลายน้ำก็คือขายเสร็จปุ๊บส่งต่อให้รถเช่ารถเช่าก็เอาไปปล่อยต่อ
มี ecosystem ในการส่งต่อทุกอย่างครบจบ
มีของตัวเองขายต่อก็คือจบประมาณนั้น
เพราะนั้นก็ไม่ใช่ธุรกิจสำหรับพวกเรานั่นเองสวัสดีครับ <laughs> โอเค
ไม่แต่มันก็ทำได้สำหรับสำหรับคนที่ยังแบบ รู้จักกับ business เจ้าของธุรกิจเล็กๆลงมาอาจจะไม่ใช่เป็นเจ้าขององค์กรใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย
เผื่อเรามีตลาดที่เราเข้าใจโดยเฉพาะหรืออาจจะเป็นรถที่เพื่อการเฉพาะ cold chain cold chain
อ่าอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะลองมอง niche market ก็ได้สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนาะอันนี้ให้เห็นภาพคร่าวๆจะได้ไม่อะไรนะไม่ไม่ไปผิดทางแล้วกันเรากลุ่มที่สองครับรถเช่าสำหรับองค์กร
ใช่ครับ ครับผม
คนที่ทำร้านอาหารทุกคนพบปัญหาเรื่องการตลาดเหล่านี้หรือเปล่า ทำ Facebook ไปทำไม reach น้อย Facebook ปิดกั้นการมองเห็นหรือเปล่า ถ่ายรูป ไอ จี ลงไปก็ไม่เห็นมีคนกดไลค์เราสักที จะเริ่มต้นร้านอาหารเราใน TikTok แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง คุณสามารถหาคำตอบได้ใน Restaurant Business Academy สถาบันพัฒนาผู้ประกอบการร้านอาหาร
คราวนี้มาสุดท้ายที่สามแหละคืออันนี้ผมรู้สึกว่าผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจแต่มันมาเต็ม TikTok เลยคือรถเช่าแบบหรูหราเออทำไมเพิ่งมาก่อนเออเพราะผมก็คิดตั้งนานแล้วเออทำไมเราไม่เช่าใช้ Lamborghini สักวันสองวันก็ได้ feel แล้ว
รถบางคันเราอยากลองขับเราอยากมีโอกาสได้ขับแต่เราไม่อยากครอบครองพี่อาจจะไกลเกินฝันบางคนอาจจะแบบไกลเกินตัวบางคนอะไรเงี้ยแต่แบบอยากสัมผัสสักครั้งอ่ะมันเป็นรถที่เราชอบอ่ะ
อืม อืมฮึ
ผมว่าเลยเป็นกลุ่มตลาดใหม่ที่น่าสนใจนะสำหรับผมในโอกาสพิเศษต่างๆของชีวิตบางคนอาจจะเช่าไป
อ๋อ
งานแต่งมีไปถ่ายรูปเป็น prop อย่างนี้บางคนอาจจะไปมีวาเลนไทน์ที่เป็นช่วง high season ของรถกลุ่มนี้ก็มี
ก็รถเปิดประทุนซะหน่อยอ่าอะไรอย่างนี้คือเน้นตอบสนอง feeling อะไรต่างๆ
อ่าใช่ใช่ผมว่ามันขยายต่อ
occasion ที่มันพิเศษละ
ใช่
อ่าโอเคแล้วด้วยความที่มันเป็นแบบเนี้ยเออส่วนใหญ่แล้วคนที่เหมาะจะทำธุรกิจอันเนี้ยคือควรจะเป็นใคร
อืม คนที่จะเหมาะจะทำคือกลุ่มคนที่มีรถหลายๆคันในบ้าน
โอ้เออน่าน่าคิดคือ
เรารู้สึกเรารู้สึกว่ารถตัวเองแบบก็อยากเอามันให้มันไปใช้ให้มันทำเงินสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มีรถหลายคันแล้วคันนี้ก็แบบไม่ค่อยได้ขับอะไรเงี้ยก็จอดอยู่เฉยๆอยากเอามาแบ่งอยากเอาเอามาปล่อยเช่าดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อให้มัน generate เงินกลับมา
ผมว่าอย่างหนึ่งต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจในตลาดรถประมาณหนึ่งไหมรถตัวนี้ฮิตอันนั้นฮอตมันต้องอินประมาณหนึ่งถึงเลือกรถจับรถถูกอ่ะเออมันก็จะได้ค่าเช่าที่ดีด้วย
ใช่ครับ
เงินทุนก็น่าต้องใช้เยอะเนาะเพราะเงินรถพวกนี้ต้องใช้เงินเยอะพอสมควร
ถูกต้องค่าภาษีค่าประกันถ้าจะทำให้ถูกต้องเนี่ยจริงๆแล้วมันจะไม่ใช่ rate เหมือนค่าประกันเหมือนรถธรรมดาจริงๆประกันเราจะแนบท้ายอยู่แล้วครับว่ารถใช้ส่วนบุคคลไม่ใช่เพื่อการพาณิชย์
ก็ อ่านี่คือข้อควรระวังนะใครจะทำนี่ไม่ใช่ผีผามต้องไปคุยกับประกันดีๆนะครับ
อ่ะ ครับ ใช่ครับ
ถึงนี้หวังว่าน่าจะเห็นนะครับว่าเฮ้ยลักษณะของ business model หรือว่าเอ่อกำไรขาดทุนจุดหลักของการทำธุรกิจรถเช่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ธุรกิจรถเช่ามีกี่รูปแบบอันไหนเหมาะกับใครบ้างจะได้เป็นไอเดียเนาะว่าที่อยากจะทำในธุรกิจเกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวก็อาจจะลองไปพิจารณาเรื่องของรถเช่ารายวันอะไรอย่างนี้ดูด้วยดูว่าจังหวัดไหนเหมาะคุณอยู่ในสถานะที่เหมาะกับการที่จะทำแบบนี้ไหมหรือว่ารถเช่าองค์กรอาจจะเป็นตลาดที่คุณสนใจถ้าคุณมีทุนมากทุนน้อยแตกต่างกันต้องทำยังไงแล้วก็อันที่มาใหม่อย่างธุรกิจรถเช่าแบบหรูเหมือนจะเหมาะคุณกว่าก็ได้แต่คุณมีคนเมืองกลุ่มลูกค้าที่ดีหรือทำคอนเทนต์เก่งอ่าน่าจะมีผลในการทำให้เราสามารถทำตลาดตรงนี้ได้ดีฝากร้านนิดนึงคุณโมตอนนี้ร้านตอนนี้ขายอะไรอยู่ฮะ
อ่า ครับ ตอนนี้ซื้อซื้อขายรถมือสองอยู่ครับชื่อตามได้ใน ไอ จี ชื่อ Saturday Car ครับผมก็มีรถให้เลือกหลากหลายครับรถครอบครัวรถบ้าน
ก็ใครที่สนใจพอดีเขาย้ายธุรกิจแล้วจากรถเช่ามาทำรถมือสองแล้วใครสนใจก็ลองไปติดต่อติดตามกันได้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกๆคนนะครับถ้าอยากได้อะไรแบบนี้หรือต่างไปจากนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับแล้วก็
ครับ
subscribe ทุกช่องทางของต่อเพนกวินไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เนาะกลับมาเจอกันใหม่ชวนเพื่อนมาด้วยถ้าคิดว่ามีประโยชน์เอามาดูกันเยอะๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ครับแล้วมาเจอกันตอนใหม่ตอนหน้าบ๊ายบาย